เชิญเสด็จด้านในเลยจ้า
เชิญเลยพระองค์ท่าน
เชิญเลยเพคะเชิญเลยเพคะ
พวกเรา เข้าไปพร้อมกันเลย
พระคู่มั่นเสด็จมา
มาแล้วเพคะ
โอ้โหถือเป็นนิมิตหมายที่ดีนะพระเจ้าข้าฝ่าบาท
มาแล้ว
เราส่งข่าวไป อ้าว
ถวายบังคมพระองค์ท่าน
สหาย
สหายรัก ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลย
เชิญเลยพระเจ้าค่ะเชิญเลย
โอ้โหออกมาหมดออกมาหมดยังในเมืองเนี้ยฮะ
เดี๋ยว ใครกันเป็นใครกันเนี่ย
เป็นทูตต่างเมืองมา
ทูตต่างเมือง
เออ
ออกกันมาหมดยังล่ะ
ออกมาหมดแล้วเนี่ย
ออกกันมาซะให้หมดกูจะได้ไม่ต้องนั่งนะ หายเยอะจังเลย
อ๋อนั่งนี่
แต่นั่งตรงไหนนะมึงนั่งตรงไหนเนี่ย
ไม่อยากนั่งใกล้เราก็ใครมานั่งขัดไปเลย
นั่งตรง ฮะนั่งเนี่ย มานั่งไม่ได้หรือไงล่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไรกันตอนนั้นโกลาหลอะไรกัน
ลองนั่งพับๆดูนะ
เออ
น้องบิ๊ก
เฮ้ย
ขอเวลาสักครู่
อะไร ก็แบ่งๆนั่งเลยสิ
เรียนเชิญน้องบิ๊กครับ
เออลงเกงนี้แกตั้งคนเดียวไหม
ฮะ แล้วใครตั้งล่ะ
เออเด็กเวทีตั้งจะนั่งคนเดียวเลย
เออ
อยากนั่งคนเดียวพรุ่งนี้มาตั้งกันมาเลยนะ
ขอบคุณไม่เอียดนะครับ
ขอบคุณแม่เอียดนะคะ ขอบคุณแม่นะคะ
เสด็จพี่
นี่
น้องพี่ นี่มาถึงแล้วคมทัศน์สหายของพี่วันนี้ที่เรามาเนี่ยเป็นเพราะว่าเรื่องคู่มั่น น้องชายของเราน่ะร้อนอกร้อนใจ อยากจะเห็นหน้าพระคู่มั่นน่ะสิ
เราได้รับข่าวจากทหารมาเรือมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าแต่ว่าคนไหนเนี่ยโตขึ้นเป็นหนุ่มเนี่ยไม่ได้เจอหน้ากันเลยไหนพระคู่มั่นของน้องสาวเรา
อยู่ทางด้านซ้ายมือของเพื่อน
เดี๋ยวโคพระเจ้าค่ะ โอ้สุริยา หล่อดีเหมือนกันนะนี่อยากจะเห็นหรือยัง ว่าเจ้าสาว